ปอนด์ ชยพล สามีนุ้ย สุจิราประกาศข่าวเศร้ากลางโซเชียล เกิดอะไรขึ้น อบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับครอบครัวของนักแสดงและพิธีกรสาวนุ้ย สุจิรา กับสามีปอนด์ ชยพล และลูกๆทั้งสองคนอย่างน้องลดาและน้องระพี โดยมักจะมีความน่ารักของสี่คนพ่อแม่ลูกออกมาเสมอ แม้จะลูกสองแต่ว่านุ้ยกับปอนด์ก็ยังหวานกันตลอด เพิ่งจะฉลองครบรอบแต่งงาน 10 ปีไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง แต่ล่าสุดทำเอาหลายคนส่งกำลังใจให้กันอย่างรัวๆเลยทีเดียว หลังปอนออกมาโพสต์ประกาศข่าวเศร้ากลางโซเชียล โดยปอนเช็คอินอยู่ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนกรุงเทพมหานคร เพื่อไปกราบลาคุณลุงที่จากโลกใบนี้ไปแล้ว โดยระบุว่า กราบลาคุณลุงพลเอกสะพรั่งกัลยาณมิตร ขอขอบคุณความเมตตาที่คุณลุงมีให้เสมอมาครับ อย่างไรก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับปอน นุ้ยด้วยนะคะ